สร้อยจิต สมุทรสงคราม คุณหาร
อ่ะเอาเลย
ศรีเนตร
เตรียม พ่อ
สมุทรสาคร
พ่อออกแล้ว
แม่ วันนิดาเจรพงษ์ยอดดี นครปฐมพ่อรมแม่เจียมสนใจ พระนครศรีอยุธยาคุณเจรพรชิมมานิต
ถ่ายข้าง
นครศรีธรรมราช แม่ผ่องพระเนตรรำ
ถ่ายข้าง
คุณ
พระเดินพระไปแล้วก็ตาม
ไทย ช่วยหน่อย
อ่างทอง
เดี๋ยวถ้าเราไปเร็วเราก็ไปดักหน้าอย่างนี้เลย
เอาขันครูแล้วก็
ไม่ดักหน้าขวางนะดักข้างๆเงี้ยให้ถ่ายท่านตอนเดินให้ท่านเดินผ่านดีแล้วถ่ายเงี้ยถูกต้องแล้ว
บาสีลงมา อ้าว คุณหญิงมาข้างหน้าเลยคุณหน่อง คุณอุคุณชาย
ถ่ายเลยอยู่ในมุมเลย
แล้วก็ท่านประหลัดเชิญข้างหน้าเลย
เดินตามเดินข้างเดินตามเดินข้างคู่ไปอย่างงี้
เชิญข้างหน้าเลย
ถ่ายไปเรื่อยเรื่อย
ถือ ไหน
เดี๋ยวพ่อจะดักหน้าอย่างนี้เลย
ลูกสาว มา นั่นแหละขันครูที่เทียนแพแล้วก็ขันบาสีเนี่ยบาสีที่ไม่ได้เสียบที่ไม่ได้เสียบที่ไม่ได้ อันนั้นแหละเอามา อันด้วย ถือข้างหน้าลูกถือข้างหน้า ใจเย็นๆ เอา เชิญถือนี่ยังไม่ต้องจุดถือพัน แผ่นครูตัวนี้ไม่ต้องเอาแต่ ธรณีเหตุศักดิ์ ท่านอาจารย์พระครู ไหน
ที่พันธรณีมเหสักอยู่ตรงไหน
นี่อยู่นี่ จะไว้ เอาบายสีให้คุณหญิงเจ้าภาพใหญ่ ถือสังฆทานแทน อันนั้นแหละยกมา เอามา ที่โน่นที่ไม่ได้ปักธูปข้างในบาสีเปิดทรัพย์ด้วย ตอนนี้จะได้อัญเชิญ พระเมธรณีแห่รอบอุโบสถเรา คุณชอบอยู่แถวหลังหลวงพ่อ นิมนต์อาจารย์ เดี๋ยวเราจะ ตั้งนะโมแล้วก็จะ เดิน สวดอิติปิโสรอบอุโบสถเลยนะ พร้อมกันเนาะ นะโมตัสสะ
ก็รู้นี้
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุต บริสธรรมสารติสัทธาเทวมโนสานังโพธโตภะคะวะติสวาคาโตภะคะวตา สันติทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตัง เยเตสุปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสังโฆโอโยปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง ยะ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก
จัตตาบริสาโยคานิอา บริสาบุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสัง อัญชเลการณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกาสา ติติปิโสภะคะวะอะระหังสัม พุทโธ อิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตรบุริสธรรมสารติสัต พุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติทิโก อาการ เอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโควิน สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัส
ภะคะวะโตสา
สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก จตาริบริสายกานิอัฏฐาบริสาบุคลาเอสาภะคะวะโต
สาวกสังโฆ อุนายโยปาหุนายโยตาเกนายโยอัญจเลกรณโย โตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติ
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิ
โต
อนุตตรบริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติ
วา
คาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอาการิโกเอหิปัส โอมนายิโกปัจ
ตังเวเตตาโพเวโยเอ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ จุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สามี
เจปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยะทังจตาริบริสโยคานิอัฏฐบริสบุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสัง
โฆอา
หุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชริกรณโยอนุตตรังบุญญาเขต โลกาสาติติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิ
ชา
จรณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตรบริสธรรมสารติสัท
ธา
เทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัม
โม
สันติทิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอมนายิโกปัจจัน
ตังเว
ทิตาโพวินโยหิติสวาก
โนภะคะวะโตสาวกสังโฆ จุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติทัง
จัตตาเรปุเรสโยคานเดอัตถปุเรสปุกลาเอ ภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปะนายโยจาเขนายโย
อัญจเรกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขต โลกาสันติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิ จรณสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุต
ตโรปุเรสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง
พุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติโกอาการ เอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพอิน
โย
อิเทสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอสุปฏิปัน
โนภะคะวะโตสาวกสังโฆพยาปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวก
สังโฆ
สามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาบุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินาย
โย
อัญชเรกรณิโยอนุต
ตรังปุญ เขตังโลกัสสติ
อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัม
มาสัมพุทโธเวชาจารณสัมปันโนสุขโต
กวิโตอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัน เทวมโนสานังโพธโธภะคะวันติสวากขาโตภะคะวตาธัม สันเอติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอมนายิโกปัจจัต
ตังเวเตตาโภเว
เหติ
เอติปิโส โอภะคะวะโตสาวก
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สังโฆ
โอโยปฏิปันโน
ปฏิปันโนภะคะวะ
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ครับก็ ครบ3 รอบนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการประกอบพิธี เอาเป็นว่าวันนี้ผมคุยกับพี่น้องประชาชนผู้ เขารักประชาธิปไตยนะครับ ที่กิจกรรมสำคัญเกี่ยวกับเรื่อง การเวียนเทียน ในวันวิสาขบูชา
สาธุ
นะครับ ซึ่งเป็นที่ระลึกนึกถึงวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานขององค์ศาสดานะครับ
ตั้งเลย
เป็นบรรยากาศที่ ผมได้
ธูปเราก็ปักที่กระถางธูปนะครับส่วนดอกไม้ กับเทียนก็ได้วางที่ตรงโต๊ะนะครับ เทียนกับดอกไม้นะครับเฉพาะธูปตรงที่กระถางธูปนะครับ ก็ พระสงฆ์เราก็
สาธุ
ขออาราธนานิมนต์ที่เดิมก่อนนะครับประจำ ที่เก้าอี้นะครับ ครับเราก็จะ มีพิธีถวาย เครื่องไตรธรรมก่อนนะครับก็อยากจะให้ทุกท่านได้ อยู่ร่วมในพิธี พุทธาภิเษกนะครับวัตถุมงคล หลวงปู่สวงนะครับ ยังไงเราก็
ประกอบพิธี
ได้มา
สวด
เพื่อร่วมเป็นเกียรติในพิธี นะครับครูบาอาจารย์ทั้ง77 รูปนะครับ77 จังหวัดนะครับดังที่ท่านเจ้าภาพได้ ปรารภเหตุในการทำบุญวันนี้เราก็ได้ พร้อมเพรียงกันนะครับได้ทั้งบุญทั้งกุศลนะครับ เราได้ น้อมนำหลักธรรม รำลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับวันนี้ก็เป็นวันวิสาขบูชาวันสำคัญ สากลของโลกนะครับได้มาพร้อมเพรียงเวียนเทียนนะครับรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระบริสุทธิคุณและก็พระปัญญาธิคุณของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับแล้วก็มีการทำบุญอุทิศให้กับ มเหสักหลักเมืองนะครับทั้ง77จังหวัดนะครับแล้วก็ยังได้เอื้อเฟื้อไปสู่ ทั้ง ประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับก็มีครูบาอาจารย์จากฝั่งประเทศกัมพูชานะครับท่าน อาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดอุดรมีชัยนะครับธรรมยุทธ์ท่านก็ได้เกียรติมาร่วมประกอบพิธีกับพวกเรานะครับวันนี้ก็ได้ทำบุญทั้งสองแผ่น